ถ้าจะพูดถึงหญิงคนหนึ่งที่ชีวิตเหมือนนิยาย แต่ไม่ใช่นิยายที่แต่งขึ้น หากเป็นเรื่องจริงที่คนทั้งประเทศได้เห็นกับตา ก็คงหนีไม่พ้น สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ผู้หญิงธรรมดาที่กลายเป็นราชินีแห่งแผ่นดินไทย เรื่องราวของพระองค์ไม่ใช่แค่สวยงามหรูหรา แต่มันมีทั้งความพยายาม ความอดทน และหัวใจที่จงรักภักดีอย่างแน่วแน่ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากในคลิปมีการใช้คำพูดหรือเรียกยศถาบรรดาศักดิ์ของพระองค์แต่ละท่านไม่ถูกต้อง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พระองค์ทรงประสูติเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทรงเป็นบุตรีของคุณพ่อคำติดใจ และคุณแม่จางแห้งติดใจ ครอบครัวคนใต้เชื้อสายจีนที่มีชีวิตเรียบง่าย อบอุ่น และเต็มไปด้วยความขยัน แม้จะไม่ได้มีฐานะร่ำรวย แต่ก็อบอวลด้วยความรักและการอบรมสั่งสอนอย่างดี ใครที่รู้จักในวัยเยาว์มักพูดเหมือนกันว่า สุทิดาเป็นเด็กเรียบร้อย พูดน้อยแต่มุ่งมั่นมาก พระองค์ทรงเริ่มเรียนที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย สมบูรณ์กุลกัลยา ซึ่งเป็นโรงเรียนชื่อดังของภาคใต้ ที่นั่นเองที่ทุกคนเริ่มเห็นแววของความเป็นผู้นำ สุทิดาเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะเธอไม่ถือตัวแต่ก็มีระเบียบ ทำอะไรเป็นขั้นตอนและชอบช่วยเหลือเพื่อน เรียกได้ว่าเป็นเด็กสาวที่ทั้งน่ารักและน่านับถือในเวลาเดียวกัน หลังจากจบมัธยม พระองค์เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบค ในคณะศิลปะการสื่อสาร ซึ่งเน้นการพูด การฟัง และการเข้าใจผู้คน พระองค์ทรงตั้งใจเรียนมาก แม้ในตอนนั้นจะอยู่ห่างบ้าน แต่ก็ยังคงติดต่อหาครอบครัวเสมอ และมีชีวิตเรียบง่าย ไม่ชอบแสงสีเสียง แต่ชอบความสงบและชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หลังจากสำเร็จการศึกษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ สุทิดาเริ่มต้นชีวิตการทำงานที่สายการบิน เจ แอล Ways สังกัด Japan Airlines ในตำแหน่งพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน และต่อมาได้ย้ายมาสายการบินไทย แอร์เวย์ส ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในชีวิต เพราะอาชีพนี้สอนให้เธอรู้จักโลกกว้าง รู้จักผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ และเรียนรู้การวางตัวในทุกสถานการณ์ พระองค์เคยเล่าว่าช่วงเวลานั้นเหนื่อยมาก แต่ก็สนุกเพราะได้เห็นโลกจริง และได้ฝึกความอดทนจนกลายเป็นนิสัยติดตัว พูดตามตรงนะคะ ส่วนตัวฉันรู้สึกว่าการที่คนหนึ่งจะเดินทางจากพนักงานต้อนรับ ซึ่งต้องคอยรับมือกับผู้โดยสารนับร้อยต่อวัน มาเป็นนายทหารหญิงระดับสูง มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะสองอาชีพนี้ต่างกันสุดขั้ว แต่สิ่งที่เหมือนกันคือต้องใช้ใจ ต้องมีระเบียบ และต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ คุณสมบัติพวกนี้เองที่ต่อมากลายเป็นรากฐานของความสง่างามและความมั่นคงในพระจริยวัตรของพระองค์ หลังจากหลายปีในสายการบิน พระองค์ทรงตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางใหม่ คือเส้นทางของทหาร ทรงเข้ารับราชการในหน่วยราชองครักษ์ ซึ่งเป็นหน่วยที่ทำหน้าที่ถวายความปลอดภัยใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ การเปลี่ยนจากชุดยูนิฟอร์มบนเครื่องบินมาสู่เครื่องแบบทหารไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่สุทิดาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม พระองค์ทรงผ่านการฝึกฝนทางการทหารอย่างเข้มข้น ทั้งการฝึกภาคสนาม การยิงปืน การกระโดดร่ม และการฝึกวินัยระดับสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยมีสตรีไทยทำได้ในเวลานั้น ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระองค์ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยราชองครักษ์ประจำพระบรมวงศานุวงศ์ และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการหน่วยปฏิบัติการพิเศษของหน่วยบัญชาการรักษาความปลอดภัยพระองค์ พร้อมพระราชทานยศพลเอก ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดในสายทหารของราชสำนัก ถือเป็นหญิงไทยคนแรกในยุคปัจจุบันที่ได้ยศนี้ สิ่งที่ทำให้หลายคนชื่นชมคือ พระองค์ไม่เคยแสดงท่าทีถือตัว ทรงทำงานด้วยความละเอียดและมุ่งมั่นเสมอ และแม้จะอยู่ในตำแหน่งสูง พระองค์ก็ยังคงให้เกียรติผู้ร่วมงานทุกระดับ ใครที่เคยร่วมงานด้วยมักพูดเหมือนกันว่า ท่านใจดีแต่เด็ดขาด พูดน้อยแต่ทุกคำมีความหมาย จนกระทั่งวันที่หนึ่งพฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรณทรงประกาศพระราชพิธีอภิเษกสมรส กับพลเอกหญิงสุทิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา และในวันที่ สี่ พฤษภาคมปีเดียวกัน พระองค์ได้รับพระราชทานสถาปนาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ภาพของพระองค์ในชุดไทยจักรีสีทอง เดินเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นภาพที่คนไทยทั่วประเทศจดจำได้ขึ้นใจ ฉันจำได้ว่าตอนนั้นคนทั้งบ้านเงียบเลยค่ะ ต่างจับตาดูทีวี เหมือนกำลังชมภาพประวัติศาสตร์ที่สวยงาม ผู้หญิงคนหนึ่งที่เริ่มจากศูนย์ แต่เดินมาด้วยความเพียร ความจงรักภักดีและหัวใจที่ซื่อตรง วันนี้เธอกลายเป็นราชินีของแผ่นดิน หลังจากวันนั้น พระราชินีสุทิดาทรงเริ่มต้นบทบาทของพระองค์อย่างเต็มพระราชภารกิจ ทรงปฏิบัติงานทั้งในและนอกพระราชสำนักอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พระองค์มักจะทรงร่วมเสด็จเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในทุกพระราชพิธี ไม่ว่าจะเป็นงานเฉลิมพระชนมพรรษา งานพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนังคัลแรกนาขวัญ หรืองานบำเพ็ญพระราชกุศล ภาพของพระองค์ในชุดไทยแต่ละชุด เปล่งประกายความงดงาม และความสง่างามในแบบฉบับของสตรีไทย พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการสืบสานศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะผ้าไหม และผ้าทอมือจากชุมชนในแต่ละภูมิภาค ช่วยให้ผ้าไทยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลายหมู่บ้านที่เคยเงียบเหงา กลับมาคึกคักเพราะมีออเดอร์ทอผ้า เพื่อถวายพระราชินี และจำหน่ายต่อให้ประชาชน สิ่งเหล่านี้เป็นผลโดยตรงจากพระราชดำริที่มุ่งส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น พระองค์มักจะตรัสเสมอว่า ความงามของไทยอยู่ในผืนผ้าและหัวใจของผู้คน พระองค์ยังทรงเสด็จไปทรงงานในพื้นที่ห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ อีสาน หรือใต้ เพื่อเยี่ยมราษฎรและติดตามงานพัฒนา หลายครั้งทรงเสด็จท่ามกลางสายฝน ทรงถือร่มด้วยพระองค์เอง และเดินไปพูดคุยกับประชาชนด้วยรอยยิ้ม ภาพเหล่านี้กลายเป็นภาพประทับใจที่คนไทยพูดถึงกันเสมอ ว่าราชินีของเราไม่ถือพระองค์เลย พระองค์ยังทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ของหลายโครงการ โดยเฉพาะโครงการเกี่ยวกับเยาวชน การศึกษา และการพัฒนาสตรี พระราชินีสุทิดาทรงเชื่อว่า เด็กคืออนาคตของชาติ พระองค์จึงทรงมอบทุนการศึกษา สนับสนุนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และโครงการอาสาสมัครเพื่อพัฒนาชุมชน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและความรับผิดชอบให้กับเยาวชนไทย สิ่งหนึ่งที่ทำให้พระองค์แตกต่างจากราชินีในอดีต คือบทบาททางทหาร พระองค์ยังคงทรงยศพลเอก และเข้าร่วมกิจกรรมของกองทัพอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานสวนสนาม พิธีตรวจแถว หรือการฝึกภาคสนาม ทุกครั้งที่พระองค์ปรากฏพระองค์ในเครื่องแบบทหาร ประชาชนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละ ราชินีที่ทั้งงาม ทั้งเก่ง และเข้มแข็งที่สุด บางครั้งฉันเองก็มักคิดนะ ว่าในยุคที่ผู้หญิงหลายคนยังลังเลกับบทบาทของตัวเอง พระราชินีสุทิดา คือคำตอบที่สวยงามที่สุดของคำว่า ผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบในทางของตัวเอง พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงภรรยาหรือแม่ แต่เป็นผู้นำ เป็นแรงบันดาลใจ และเป็นศูนย์รวมใจของประเทศอย่างแท้จริง พระราชินีสุทิดาทรงมีพระจริยวัตรอ่อนโยน แต่มั่นคง ทรงยิ้มง่าย แต่เด็ดขาดในงาน ทรงสื่อสารกับประชาชนด้วยภาษากายที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ทุกครั้งที่ทรงก้มลงรับดอกไม้จากเด็ก หรือประคองมือผู้สูงอายุ ผู้คนมักน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เพราะนั่นคือความงามที่ออกมาจากหัวใจจริงๆ ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย พระราชินีสุทิดาทรงเป็นเหมือนภาพแทนของสตรีไทยที่ทันสมัย แต่ไม่ทิ้งรากเหง้า ทรงสวมผ้าไหมไทยอย่างภาคภูมิ ทรงทำงานหนักอย่างนักบริหาร และทรงใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างประชาชน นี่คือความงามแบบไทยร่วมสมัย ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกต่างชื่นชม ทุกวันนี้ พระองค์ยังคงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่อง เคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภาพของพระราชินีสุทิดาในทุกพระราชพิธี ไม่ว่าจะเป็นการถวายพระพร การถวายราชสักการะ หรือการเยือนต่างประเทศ ล้วนสะท้อนพระบารมีและความสง่างามที่ไม่ต่างจากราชินีในตำนาน เมื่อมองย้อนกลับไป จากหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง สู่ราชินีผู้ทรงบารมีแห่งแผ่นดิน เส้นทางของพระองค์คือบทเรียนที่สอนเราว่า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรามีความดี และทำหน้าที่ของเราด้วยหัวใจ ในท้ายที่สุดนี้ ฉันอยากฝากความรู้สึกส่วนตัวเล็กๆไว้นะคะ ว่าทุกครั้งที่ได้เห็นพระราชินีสุทิดา ไม่ว่าจะบนจอทีวี หรือในภาพข่าว จะรู้สึกเหมือนเห็นพลังบางอย่างที่สงบ แต่น่าศรัทธา เธอไม่ใช่ราชินีเพราะโชคชะตา แต่เพราะเธอเลือกที่จะรับใช้แผ่นดินด้วยความภักดีอย่างแท้จริง และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ รักและเทิดทูนพระองค์อย่างหมดหัวใจ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากให้ทางช่องมาเล่าเรื่องราวของใคร ก็สามารถแนะนำได้เช่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ